สวัสดีชาวเน็ตทุกคนวันนี้ อ่ะก็มาพบกันอีกแล้วเนาะกับ เราสองคน ซึ่งวันนี้เราก็จะมา reaction เพลงใหม่ของ น้องๆ ITZY กัน
อีจี
ชื่อเพลงว่า
ว่า
Sneaker Sneaker
โอเค
เนาะ Sneaker ซึ่งเพลงแต่ก่อนนี้เป็นก่อนก่อนก่อนที่จะออกเพลง Sneaker ออกมาก็ ประมาณเกือบปีเนาะก็เป็นเพลง Loco
อือหือ
Loco เพลงนี้ก็รู้สึกว่าได้นะถ้าเต้นแข็งแรงดี
ได้นะ ได้นะ
เราวันนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเพลงออกมาแนวไหนนะ Sneaker เนี่ยเราก็
เพลงนี้เพิ่งปล่อยออกมาสามวันใช่ไหม
อืม ใช่ ก็ประมาณสี่สิบล้านวิวแล้วรู้สึกวิวเยอะดีก็เลยอยากมา reaction ดูแล้วก็ดูกันเลยเนาะ Let's go
Yeah, yeah.
อืม
อืม
Let's go. Like what? 자유로운 기분 not like that. 고민 따윈 already done done. 색안경 끼고 보는 게 죄지 that's not my fault.
โอ้ยน้องของ
สวยจัง
อันนั้นน่ะที่อยู่ในวง ไอซ์ วัน นะ คนนั้นน่ะ
อุ้ยหน้าเหมือนดาราไทยคนหนึ่งชื่ออะไรวะ
เออ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงแล้วหนึ่ง
ออสซี่ อุ้ยชุดสวย อืม
สวยมาก
Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. Put my sneakers on. Yeah, yeah.
ท่า เต้น
Put my sneakers on.
เพลงแบบเบลๆน่ารักน่ารัก
하나 둘 ready get set go. 빨리 가보자고 yeah yeah.
ท่าเต้นก็คือเบลเวอร์
Yeah,
เอ้า
yeah. 이런 순간 stand up stand up 빨리 뛰는 심장 Don't stop don't stop get loose.
ทำไม เข้ามาในออฟฟิศ
불태워 지금 my youth 지금 my youth. The party ain't started 시작도 안 했어 난 요즘 같은 말이 하나 있 지 My best is yet to come.
อุ้ยตา
상관없어 call me trouble or you can call me weirdo.
อุ้ย แบบ
나도 살고 싶어 똑같이
Wow.
มีแต่คนสวย
ใช่วงนี้สวยจริง
Put my sneakers on.
ๆท่าเต้นมันดูเบาๆอ่ะ
Put my sneakers
แต่สวยนะ สวยทุกคน
Yeah, put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. 빨리 가보자고 yeah yeah. Yeah,
เป็นรองเท้าโฆษณา Converse
โฆษณาเออคอนเวิร์ต
สุดฤทธิ์
어디까지 가게 될지 모르지만 일단은 start Right now. Yeah, alright. 멈추지 마 to the top. Don't worry about it, cause you know I put my sneakers on. 상관없어, call me trouble. Oh, you can call me weirdo. 나로 살고 싶어. 더 끝을 지켜
อื
올린 채로
ม
다 같이 듯한 attitude 그거면 돼. You better put your sneakers on.
รู้สึกมอง อวกาศ
Put my sneakers on.
อืม
하나 둘 ready get set go.
รองเท้า ยี่ห้ออะไรวะ
Put my sneakers on.
มันเป็นเพลงโฆษณารองเท้าหรือเปล่าวะ
อืม
Sneakers on.
Skechers
เออ
รองเท้ายี่ห้อ Skechers
หรือเปล่า
จริง ใช่ไหม
Sneaker
เออเหรอ
มันอ่านว่า Sneaker หรือเปล่ามันอ่านว่า Sneaker
일단 start right now. Yeah, alright. 멈추지 마 to the top. 같이 걸어가보자 고.
อ๋อมีซับไทยด้วย
เออ
Yeah, yeah.
เอ้า
เออก็ยังคอนเซปต์เดิมแบบเนี้ย
เหรอ
เกือบทุกเพลง
จากประสบการณ์การสอนภาษาอังกฤษของเราหลายปีนะคะ
อืม
วันนี้เราจะมาแนะนำ
เอ้าทำไมมันจบเร็วจัง
จบแล้วถึงว่าทำไมยอดวิวเยอะจังจบแล้วสามนาที
เออทำไม
รู้สึกมัน
ยอดวิวมันเยอะเพราะมันจบเร็ว
รู้สึก รู้สึกมันไม่ได้อะไรคิดว่าไง
คิดว่าก็ก็ได้อยู่แต่เพลงมันจบเร็วไป
ก็ได้อยู่ เออ
แล้วมันก็จบด้วยท่านี้
ท่านี้เกือบทุกเพลงรับมง
<laughs> รับมง รับมง
ทุกคนต้องได้มงคือจำแต่หน้าได้ชื่อชื่อทุกคนจำไม่ได้
อืม
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก <laughs> ก็พูดกัน